กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในแคว้นหนึ่งมีเศรษฐีอยู่3ตระกูลใหญ่ ชื่อว่าตระกูลจินดา ตระกูลจินตะ ตระกูลจินการ มีอำนาจและร่ำรวยเหนือผู้ใด คือตระกูลจินดา เล่ากันว่าร่ำรวยมากมายมหาศาล เคยมีครั้งหนึ่งที่ท่านเจ้าเมืองได้จัดการแข่งขัน ผู้ที่ร่ำรวยมากที่สุดของแคว้น โดยให้เอาแก้วแหวนเงินทองมาเทกองรวมกัน ทั้งสามตระกูลนั้นว่ากันว่าตระกูลจินตะกับตระกูลจินการ เทสมบัติได้มากถึง20กว่าวัน ทรัพย์สมบัติสูงมากแต่ก็เสมอกัน แต่ทว่าตระกูลจินดาเทสมบัติผ่านไป1 ปี จนกองเป็นภูเขา แต่ทรัพย์นั้นก็ยังไม่หมด จนท่านเจ้าเมืองสั่งให้หยุด และตัดสินเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งของแคว้น และยังทรงดำริในใจว่า แม้สมบัติของพระองค์เองก็มิอาจสู้สมบัติของตระกูลจินดาได้เลย ผู้คนภายนอกอาจมองแค่ว่าผู้ใดที่เกิดอยู่ในตระกูลจินดานี้ล้วนแล้วแต่น่าอิจฉา แต่ทว่าข้าทาสภายในต่างรู้ดีว่าเรือนนี้มีอะไรผิดแปลก แต่ก็ยังไม่รู้ชัด รู้เพียงว่าท่านเศรษฐีใหญ่ของตระกูล ต่างก็ใช้ผ้าราคาสูงมาม้วนไว้บนศีรษะสูงเป็นศอก และทุกปีต้องม้วนผ้าเพิ่มขึ้น คนที่สามารถจับศีรษะท่านเศรษฐีได้มีเพียงภรรยาของท่านเศรษฐีผู้เดียวเท่านั้น บางคนก็คิดไปว่าท่านอยากแสดงตนว่าร่ำรวยสูงส่งกว่าผู้อื่น จึงเอาผ้ามาห่อไว้ที่ผมหลายชั้น หรือคนอีกกลุ่มก็คิดไปว่าท่านเศรษฐีหัวล้านคงอับอาย เพราะแม้แต่อาบน้ำก็ยังเอาผ้ามาพันไว้ ไม่เคยมีผู้ใดพบเห็นผมบนศีรษะของท่านเศรษฐีมาก่อนเลย และนอกจากนี้ท่านเศรษฐีจินดายังไม่เคยออกไปไหนมาไหน เก็บตัวอยู่แต่ในเรือน อีกทั้งยังมีความลับบางอย่างซ่อนไว้ นั่นก็คือ ส่วนหลังบ้านท่านเศรษฐีห้ามผู้ใดเข้าไป ถ้าฝ่าฝืนจะถูกลงโทษอย่างหนัก คือบอยจะลมหายใจไม่เหลือนั่นเอง เหล่าข้าทาสต่างก็กลัว จึงไม่มีใครกล้าเข้าไปที่หลังเรือน สวนหย่อมของท่านเศรษฐี ยกเว้นแต่ไอ้ช้าง ข้าทาสคนเก่าแก่คนสนิท ที่ท่านเศรษฐีไว้วางใจ ให้ดูแลสวนแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งที่นั่นไอ้ช้างก็เห็นแค่ว่าเป็นหน่อไม้หนึ่งหน่อที่เกิดขึ้นในพื้นดิน เป็นหน่อไม้แปลกไม่มีกอไผ่ ด้วยที่รักและเคารพต่อท่านเศรษฐีเป็นอย่างมาก จึงทำตามคำสั่งทุกประการไม่กล้าฝ่าฝืน จนกระทั่งต่อมา ไอ้ช้างก็ได้ตกแต่งกับหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา นางชื่อว่าจัน หลังจากรับนางเข้ามาไว้ในเรือนทาสบริเวณบ้านท่านเศรษฐี ตนก็ได้พูดกับภรรยาถึงข้อห้ามและสิ่งที่ควรกระทำในเรือน เมียสาวพยักหน้าขานรับและทำตามกฎ ด้วยที่อยากแบ่งเบาภาระของสามี นางจันก็ทำตามคำสั่งที่สามีได้บอกไว้อย่างเคร่งครัด แต่มีสิ่งหนึ่งที่นางจันสงสัยถึงเรื่องเขตต้องห้ามในเรือน สามีก็ไม่เคยบอกนาง ในหลังเรือนของท่านเศรษฐี นางเห็นว่ามีผ้ามากั้นเอาไว้ สูงจนมองไม่เห็นสวนข้างใน และข้าทาสที่อยู่ในเรือนมานมนาน ต่างก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร และคนที่สามารถเข้าออกได้และมีกุญแจ ก็มีเพียงท่านเศรษฐีกับสามีตนเท่านั้น กลางดึกคืนนั้นเอง นางจันจึงคิดที่จะคาดคั้นเอาคำตอบจากสามีมาให้ได้ นางก็ได้เตรียมสำรับอาหารตามที่สามีได้ชื่นชอบเอาไว้หลายอย่าง จากนั้นก็ปรนนิบัติดูแลสามีเป็นอย่างดี นางก็ได้ถามไปว่า พี่จ๊ะ บอกข้าเถอะว่าเขตห่วงห้ามมันคืออะไรกันแน่ ทำไมพี่ไม่ยอมบอกฉัน หรือว่าในนั้นมีอะไรกันที่บอกไม่ได้ ช้างผู้เป็นสามีได้ฟังก็บอกไปว่า ไม่มีอะไรหรอกก็แค่สวนไผ่ธรรมดา ที่ท่านเศรษฐีหวงแหนก็แค่นั้น พ่อของข้าเคยบอกไว้ เราเป็นข้าเป็นบ่าว อะไรที่ไม่ควรรู้ก็ไม่ต้องไปรู้ โดยเฉพาะเรื่องของนาย นางจันได้ฟังก็น้อยใจและตอบไปว่า หรือว่าพี่ไม่เชื่อใจฉัน คิดว่าฉันเป็นคนไม่น่าไว้ใจ พี่ถึงไม่บอก ฝ่ายสามีได้ยินดังนั้นก็สงสาร แต่ตนก็รู้มาแค่นี้ เอาละเอ็งไม่เชื่อข้าก็ตามใจ ว่าแล้วไอ้ช้างก็ลุกเดินหนีไป นางจันยังไม่ลดละในความอยากรู้อยากเห็น จึงรอโอกาสที่สามีเผลอ แล้วหยิบกุญแจไปเปิดประตูรั้วในสวน ว่าแล้วนางก็เริ่มทำตามแผนการ ขณะที่สามีกำลังอาบน้ำอยู่ในคลอง นางก็รีบไปที่หลังสวนและเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นว่าในสวนตรงนั้นแตกต่างจากที่อื่น เป็นบ้านที่อยู่ติดริมน้ำแท้ๆ แต่พื้นดินกลับแห้งแล้ง แม้แต่ต้นหญ้าสักต้นก็ไม่มี ทันใดนั้นนางก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งสะดุดตา แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆ เห็นหน่อไม้หน่อหนึ่งผุดขึ้นมาโดยไม่มีกอไผ่ แปลกยิ่งกว่านั้นก็คือมันงอกอยู่หน่อเดียว แต่กลับเขียวสด ลำต้นอวบอ้วน ส่งกลิ่นหอม ด้วยเหตุนี้นางจึงรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะเพิ่งเคยเจอหน่อไม้ที่เป็นเช่นนี้ กลิ่นหอมนั้นทำให้นางรู้สึกอยากกินหน่อไม้ทันที แต่อีกใจก็กลัวว่าสามีจะจับได้ จึงรีบกลับไปที่ริมคลอง กับทันสามีอาบน้ำเสร็จพอดี พอตกดึก นางจันก็แอบย่องไปที่สวนหลังบ้านอีก แต่คราวนี้นางได้ถือเสียมมาด้วย เมื่อถึงก็ได้ตัดหน่อไม้ทันที แล้วก็นำไปต้มกินในค่ำคืนนั้น วันต่อมานางเริ่มมีอาการคลื่นไส้และอ่อนเพลีย นอนอยู่ในบ้านไม่ยอมลุกออกไปไหน จนข้าทาสต้องมาตามไปทำงาน สามีก็บอกไปว่านางจันไม่สบาย ด้วยที่กังวลว่าเมียตนจะเป็นอะไรไป ตนก็ได้ไปหาหมอประจำหมู่บ้าน แล้วก็รู้ว่านางตั้งครรภ์ ไอ้ช้างได้ยินดังนั้นก็ตกใจ เพราะเพิ่งแต่งนางจันเข้ามาได้ไม่ถึงเดือน คิดว่านางมีชู้ จึงเก็บความโกรธไว้ในใจ หลังจากที่รอส่งหมอแล้ว ก็ได้ไถ่ถามนางไปตามตรง นางจันก็ยืนกรานว่าตนนั้นไม่เคยคิดนอกใจสามี ไอ้ช้างไม่เชื่อ คิดอย่างเดียวว่าจะไล่นางออกจากบ้าน โกรธที่นางหลอกตนเอง นางจันร้องไห้น้ำตานอง กลัวสามีจะทิ้ง จึงสารภาพความจริงไปว่า พี่จ๊ะ ความจริงแล้ว ฉันแอบไปกินหน่อไม้ของท่านเศรษฐีที่ปลูกไว้ในสวนหลังบ้าน ตอนแรกฉันแค่สงสัยว่าในสวนมีอะไรกันแน่ แต่พอเห็นหน่อไม้มันมีกลิ่นหอม ฉันเองก็อดใจไม่ไหว จึงกินไปเมื่อคืน และวันนี้ฉันก็ตั้งท้องเลยจ้ะ ไอ้ช้างได้ฟังก็ตกใจ จึงรีบวิ่งไปดูที่สวนหลังเรือน ก็เห็นว่าหน่อไม้โดนขุดไปจริง ยิ่งได้เห็นเปลือกหน่อไม้ที่ภรรยาทิ้งเอาไว้ ก็รู้ว่าเมียไม่ได้โกหก ไอ้ช้างกลัวจนตัวสั่น ไม่กล้าบอกนายท่านจินดา เพราะกลัวโดนโบยไปจนตาย อีกใจก็รักเมียมาก จะทิ้งไปก็ไม่ได้ ก็ได้ตัดสินใจพาเมียที่ตนรักหนีไปอยู่ที่แคว้นอื่น ส่วนท่านเศรษฐีจินดาเมื่อเรียกใช้ไอ้ช้างและไม่เจอมาหลายวัน ก็รู้สึกสงสัย ข้าทาสต่างบอกว่า ไอ้ช้างกับเมียนั้นไม่เจอมาหลายวันแล้ว ท่านเศรษฐีรู้สึกใจคอไม่ดี เพราะถ้าไอ้ช้างไปไหนมาไหนจะบอกตนทันที ว่าแล้วก็รีบวิ่งไปดูที่สวนหย่อมหลังบ้าน ก็เห็นว่าหน่อไม้ของตนนั้นโดนตัดไปเสียแล้ว ท่านเศรษฐีจินดาร้องไห้ออกมาเสียงดัง แต่ไม่ใช่เพราะความเสียใจ เป็นความดีใจที่ตนเองจะพ้นทุกข์เสียที ว่าแล้วก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับภรรยา ภรรยาท่านเศรษฐีดีใจมากที่สามีจะพ้นจากคำสาป แม้จะแลกกับการที่ว่าต่อไปในอนาคตนั้น ตนกับสามีจะไม่เหลือสมบัติที่เกิดจากหน่อไม้ประหลาดนั่น ตนก็ยังคงดีใจเช่นเดิม ที่ไม่ต้องทนเห็นสามีทุกข์ทรมาน กับหัวที่มีหน่อไม้เกิดขึ้นและยาวขึ้นทุกปี ทำให้ต้องเอาผ้ามาพันศีรษะ ปกปิดผู้คนที่คิดว่าสามีตนเองนั้นเป็นตัวประหลาด หลายเดือนผ่านไป นางจันก็ได้คลอดเด็กน้อยออกมา ซึ่งเป็นเด็กน้อยน่ารักน่าชัง แต่ทว่าบนหัวเด็กมีหน่อคล้ายหน่อไม้เกิดขึ้นมา และจู่ๆก็ได้เกิดเสียงฟ้าผ่า นอกจากนี้ยังรู้สึกว่าเหมือนมีของบางอย่างเคลื่อนออกมาจากพื้นดิน สองผัวเมียก็ได้ออกไปดู ก็เห็นว่าที่หลังกระท่อมมีหน่อไม้หน่อเดียวที่ไม่มีกอเกิดขึ้น ทำเอาสองสามีภรรยาตกใจจนร้องเสียงหลง ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ผัวเมียเหลียวซ้ายแลขวาก็ไม่พบผู้ใด ที่แท้เสียงนั่นดังออกมาจากหน่อไม้ประหลาดนั่นเอง มันได้พูดขึ้นว่า ข้าเป็นหน่อไม้วิเศษ ขอพรกับข้าได้หนึ่งข้อ หากพวกเจ้าอยากมีอำนาจ ข้าก็ให้เจ้าได้ หากอยากเป็นราชาผู้ครองแคว้น ข้าก็ให้เจ้าได้ หรือปรารถนาความร่ำรวย ทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้ ตักอย่างไรก็ไม่พร่อง ข้าให้เจ้าสมดังใจปรารถนา นางจันด้วยที่ย้ายมาอยู่แคว้นใหม่ลำบากเหลือล้น ก็อยากได้ทรัพย์มาก ก็ขอให้ร่ำรวย พูดจบหน่อไม้ประหลาดก็ได้บันดาลสมบัติให้สองผัวเมีย และนางจันกับไอ้ช้างก็ได้กลายเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดของแคว้นไปแล้ว กล่าวถึงท่านเศรษฐีจินดา ตอนที่นางจันได้คลอดเด็กมีหน่อบนหัว ตนก็พ้นคำสาปทันที สมบัติก็ได้หายไปทันทีเช่นกัน เขากับภรรยาก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านทั่วไป และมีชีวิตอย่างสงบสุข หลายปีที่ผ่านมานี้ ท่านจินดาไม่เคยก้าวเดินออกจากประตูบ้านตัวเอง เพราะบนหัวที่มีหน่อไม้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนเขาคิดว่าตัวเขาเองคือตัวประหลาด จึงใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง กลัวคนอื่นรังเกียจขับไล่ จึงอยู่แต่ในบ้านของตนเพียงเท่านั้น โชคดีที่ภรรยาไม่ทอดทิ้ง ที่เป็นเช่นนี้ เพราะในอดีตตนก็แอบไปกินหน่อไม้ประหลาดนั่น จนทำให้เกิดมีหน่อบนหัว ตอนนี้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระและมีความสุขสงบมาก หลายปีผ่านไป บุตรของนางจันก็ได้เติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม นามว่าอินทร นางจันกับสามีรู้สึกทุกข์ใจมาก ทุกข์ยิ่งกว่าตายทั้งเป็น เพราะแม้ว่าพวกเขาจะร่ำรวยเงินทอง แต่ทว่าไม่เคยมีความสุข อาหารที่อยู่บนโต๊ะ แม้จะเลิศด้วยรสเพียงใด แต่ไม่เคยกินอิ่มท้อง เพราะหลายปีที่ผ่านมานี้ไม่เคยมีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า แตกต่างจากเมื่อก่อนที่ไม่มีเงินทองมากมาย แต่พวกเขาสองสามีภรรยายังยิ้มได้ และมีความสุขสงบ เหตุเพราะเห็นบุตรของตนเองที่ต้องเก็บตัวอยู่ในบ้าน และตนกับสามีต้องเอาผ้ามาพันบนหัวของลูกทุกปี เพราะมันยาวขึ้น ลูกชายนั่งร้องไห้เสียใจที่ตนเหมือนตัวประหลาดไปไหนมาไหนไม่ได้ หัวใจของพ่อกับแม่เห็นลูกเป็นทุกข์ก็ทุกข์กว่าหลายเท่า ในเรือนนั้นข้าทาสต่างพูดกันว่าบุตรชายของเรือนนี้แปลกชอบพันผ้ามาไว้ที่หัวให้ดูสูง พวกเขาต่างล้อเลียนไปว่าบุตรชายของท่านเศรษฐีช้างหัวล้านหรือไม่ก็เป็นโรคประหลาดที่ทำเช่นนี้ ท่านเศรษฐีช้างไม่อยากให้ใครมาทุกข์ทรมานเหมือนตนจึงได้หารั้วมากั้นหน่อไม้ประหลาดนั้นไว้ และทำเป็นเขตต้องห้ามทั้งนี้เพราะกลัวว่าใครจะกินไปแล้วหัวจะมีหน่อเกิดขึ้นอาจจะทำให้ลูกตนต้องเดือดร้อนไปด้วยกลายเป็นตัวประหลาดโดนขับไล่ อยู่มาวันหนึ่งมีหญิงสาวนามว่าแก้วเป็นบุตรของข้าทาสในเรือน ได้จมน้ำขณะที่ไปเก็บดอกบัวในคลอง อินทร์มองมาที่นอกหน้าต่างก็เห็นเข้าพอดีจึงรีบช่วยเหลือหญิงสาวเอาไว้ แก้วได้กล่าวขอบใจ ทันใดนั้นผ้าของอินทร์ก็ได้หลุดลงมาจากศีรษะหญิงสาวตกใจที่เห็นศีรษะของอินทร์มีหน่อเหมือนหน่อไม้สูงเป็นศอก ชายหนุ่มอับอายตกใจก็รีบวิ่งหนีไปทันที ด้วยที่แก้วเป็นคนดีรู้คุณคนจึงคิดหาหนทางช่วยเหลืออินทร์จึงได้แอบมาหาชายหนุ่มและบอกไปว่า นายท่านข้าไม่รังเกียจท่านแต่วันนั้นข้าแค่ตกใจเพราะไม่เคยเห็นอะไรแปลกเช่นนี้มาก่อนแต่พอนายท่านเป็นคนดีข้าจึงอยากช่วยเหลือ ที่ท่านเก็บตัวอยู่ในบ้านเพราะกลัวคนอื่นจะมองว่าท่านเป็นตัวประหลาดใช่หรือไม่ อินทร์พยักหน้า หลังจากทั้งสองพูดคุยกันอินทร์ที่ไม่เคยมีเพื่อนแก้วก็คือเพื่อนคนแรกของเขา ตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มก็ไม่เหงาอีกต่อไป เขาเริ่มเชื่อใจและได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมด แก้วก็ได้กล่าวปลอบใจชายหนุ่ม จากนั้นก็บอกไปว่าตนจะออกเดินทางไปแคว้นที่ท่านเศรษฐีจินดาอยู่ เพื่อสอบถามเรื่องหน่อไม้ประหลาดนั่น เผื่อว่าจะมีทางช่วยเหลืออินทร์ ชายหนุ่มก็บอกไปว่าไม่อยากให้แก้วไป กลัวเสียเวลา เพราะท่านเศรษฐีจินดาเองก็ต้องทุกข์ทนกับหัวที่มีหน่อไม้เหมือนตน แก้วไม่สนใจ วันรุ่งเช้าก็รีบเดินทางไปที่แคว้นที่ท่านเศรษฐีจินดาอยู่ เวลาได้ล่วงเลยมาเป็นเดือน ในที่สุดก็ได้พบกับท่านเศรษฐีจินดา ซึ่งตอนนี้หัวของท่านไม่มีหน่อแล้ว แต่ทว่าถ้าตนไปบอกผู้อื่นให้ไม่กินหน่อไม้ประหลาดนั่น ตนจะไม่ทำผิดบาปหรอกหรือ ที่ให้คนอื่นมารับเคราะห์แทน นอกจากนี้ยังรู้ความลับของมันอีกอย่าง ถ้าคนผู้นั้นเป็นผู้ชายกินเข้าไป หัวจะเกิดหน่อทันที เหมือนท่านเศรษฐีจินดา ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงกินเข้าไป บุตรที่เกิดจากนาง หัวต้องมีหน่อ ขณะที่นางเดินทางกลับ ก็ได้คิดวิธีแก้คำสาป จนกระทั่งวันหนึ่ง นางได้เห็นต้นกาฝาก โดยผ่านพวกนกที่กินผลไม้ แล้วมูลของมันทำให้เกิดต้นไม้นั่น นางจึงคิดไปว่าที่ศีรษะของอินทร์ก็ไม่ต่างกับต้นกาฝากพวกนี้ ด้วยเหตุนี้นางจะคิดวิธีแก้ออก ว่าแล้วนางก็รีบกลับไปบ้านท่านเศรษฐีช้าง แล้วเล่าวิธีการแก้ปัญหาให้ฟัง อินทร์ถามแก้วไปว่า เจ้าจะแต่งงานกับข้า เจ้าไม่รังเกียจข้าหรอกหรือ แก้วก็ตอบไปว่า ข้าไม่รังเกียจนายท่าน แล้วนายท่านล่ะ รังเกียจคนไม่งามอย่างข้าหรือไม่ ข้าไม่รังเกียจ และข้าก็ชอบเจ้ามากด้วย หลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกัน แก้วก็เอาหน่อไม้มากินด้วยตนเอง และตนก็ได้ตั้งครรภ์ในวันต่อมา และได้คลอดบุตรชายที่หน่อมีหัว และในวันเดียวกันนั้น อินทร์ก็พ้นจากคำสาป คือหัวไม่มีหน่อแล้ว จากนั้นหน่อไม้ประหลาดก็ได้ถามแก้วไปว่า ข้าเป็นหน่อไม้วิเศษ ให้พรเจ้าได้หนึ่งข้อ ไม่ว่าเจ้าต้องการสิ่งใด จะเป็นแก้วแหวนเงินทอง หรือความสวยงามที่เหนือกว่าผู้ใด ข้าก็ให้เจ้าได้ แก้วที่ได้ฟัง นางเองก็ถึงกลับตั้งสติไม่อยู่ เพราะตั้งแต่เล็กจนโต นางโดนล้อว่าเป็นหญิงขี้เร ทำให้นางต้องเสียใจอยู่หลายครั้ง ความสวยเหนือผู้ใดเป็นสิ่งที่นางต้องการจริงๆ แต่แก้วก็ใช้สติปัญญาต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ในใจตน นางคิดได้ว่า ต่อให้นางไม่ได้สวยเลยสักนิด ก็ยังมีคนที่รักนาง นั่นก็คืออินทร์ เขาให้เกียรติและถนอมนางไม่ใช่หรือ จากนั้นก็ได้พูดกับเจ้าหน่อไม้ไปว่า เอาละข้ารู้แล้วจะขออะไร ข้าอยากให้เจ้าหน่อไม้ประหลาดตายไปซะ ไม่สามารถสาปใครได้อีก พูดจบ หน่อไม้ก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาและสลายตายไป และลูกของแก้วนั้นหน่อบนหัวก็ได้หายไปด้วย ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็คิดได้ว่า สิ่งล้ำค่าในชีวิตไม่ใช่รูปลักษณ์ ความร่ำรวยหรือสิ่งวิเศษใดๆ หากคือหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อกัน แม้แก้วจะไม่สวยดังปรารถนา แต่เพราะนางกล้าเผชิญหน้ากับความอยากภายในใจ กล้าเลือกความดีแทนความงาม นางจึงได้ของล้ำค่ากว่าคำอธิษฐานใดๆ นั่นก็คือ ครอบครัวที่รักและเห็นคุณค่าที่แท้จริงของกันและกัน ส่วนอินทร์ผู้เคยต้องคำสาป เมื่อเขาหลุดพ้นจากพันธนาการของคำสาปก็ได้เรียนรู้ว่า ความสมบูรณ์ภายนอกไม่มีค่า หากไร้จิตใจที่บริสุทธิ์ เขายิ่งรักแก้วมากขึ้น และยิ่งถนอมครอบครัวไว้ไม่ให้สิ่งใดมาบั่นทอน หลายปีผ่านไป หน่อไม้ประหลาดต้นนั้นก็ไม่เคยงอกขึ้นอีกเลย แต่เรื่องราวของมันยังคงถูกเล่าให้ลูกหลานฟัง เพื่อเตือนใจผู้คนว่า ผู้ที่เอาชนะใจตนได้ คือผู้ที่คู่ควรกับการครอบครองสิ่งล้ำค่า